ในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันกับคอนเทนต์ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยจะทำทั้งหมด4คอนเทนต์ในคลิปเดียวซึ่งก็จะมีการทำแมกมาตื่นล่าดาบคู่โอเด้งทำเผ่ามิง V4 และอย่างสุดท้ายนะครับคือทำของใหม่นั่นก็คือหมัดใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานั่นเองมาดูกันว่าในคลิปนี้จะโหดแค่ไหนนะครับโอเคถ้าพร้อมกันแล้วฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับสักคนละไลค์ไปดูคลิปเลยครับผม Crystal Shop เว็บเติม Robux ราคาถูกมีบริการกด game pass map Blox Fruits All Star Anime Adventure Toilet Tower Defense และสำหรับใครนะครับที่อยากปั้น ID ใหม่ทางร้านก็มีไก่ตันมาเสิร์ฟเหมือนกันนะและยังมีบริการรับฟาร์มอีกด้วยมีครบขนาดนี้ไม่ไปจัดไม่ได้แล้วไอ้ตอบไวเติมไวปลอดภัยแน่นอนใครสนใจทักแชทเพจหรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Blox Fruits อีกแล้วนะฮะซึ่งในคลิปนี้นะครับเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างที่ใหญ่เลยนะผมไม่รู้ว่าจะทำทั้งหมดกี่วันนะในวันนี้นะครับเรามีคอนเทนต์ทั้งหมด4อย่างที่ต้องทำนะครับซึ่งในคลิปนี้จะทำเป็นในเรื่องของเผ่ามิง V4 นั่นเองนะครับจะทำทั้งหมด5 tier ครับก็คือเผ่ามิง V4 tier 5อย่างต่อไปครับคือการ Awakening ผลตื่นนะครับก็คือ Awake เป็นในเรื่องของผลแมกมาตื่นนะครับแล้วก็ผมจะทำดาบคู่โอเด้งเพราะว่าในตัวผมเนี่ยมันมีดาบคู่เป็นคู่กันอยู่แล้วนะครับเหลือแค่เอาไปรวมเท่านั้นเองแล้วก็มีเป็นในเรื่องของ Alucard Fragment เรียบร้อยแล้วทั้งหมด5อันน่าจะขาดอีกแค่ quest เดียวนะโอเคแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับอย่างที่4ผมจะมาล่าหัวใจรีเวนทานนั่นเองมาดูกันว่าในคลิปนี้เราจะไหวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำเป็นในเรื่องของเผ่ามิง V3 ก่อนนะซึ่งผมยังไม่มีเผ่ามิงนะครับผมมีแค่เผ่ามนุษย์นะเพราะงั้นเราต้องมารีนะฮะหวังว่าจะได้นะทีเดียวได้เลยปะเนี่ยเฮ้ยทีเดียวได้เลยโอเคถือว่าดวงดีนะครับป่ะเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปต่อกันที่เกาะกรีนโซนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยต้องไปรับ quest ตอนนี้ผมใช้ผลแสงก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปโลก3นะครับแล้วคอยไปทำผลแมกมาตื่นตอนนี้เอาผลแสงไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยต้องเก็บกล่องด้วยนะโอเคผมหาดอกไม้ก่อนนะครับตรงนี้ไม่เกิดว่ะแล้วก็ในคลิปนี้นะครับทุกอย่างเนี่ยที่ผมเสนอมาที่ผมพูดออกมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำยากมากๆเลยนะแบบมันต้องพึ่งดวงมากๆเลยอะอย่างเช่นการล่าเรเวนทานอะไรอย่างนี้นะฮะมันแบบโอ้โหมันต้องพึ่งดวงมากๆเลยนะฮะไม่งั้นมันไม่เจอเนี่ย ตรง green zone ไม่เกิดนะครับดอกไม้สีแดง มาดูตรงนี้เกิดหรือเปล่าน่าจะอยู่หน้าเกาะนะเดี๋ยวลองไปดูนะครับเฮ้ยเดี๋ยวแวะข้างบนก่อนดีกว่าเผื่อเจอ มีหรือเปล่า เฮ้ยมีนี่ไงดอกสีแดงเรียบร้อยทีนี้นะครับเดี๋ยวเราหาดอกสีทองรอเวลาแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันจะไม่มืดนะชึบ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  ขอให้ drop เร็วๆได้ปะ แล้วแบบเอฟเฟกต์ปรับมาใหม่โคตรเท่เลยโอเคตีมอนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะ drop นี่เนี่ยนี่นี่นี่ drop ยากอยู่เนี่ยทำเล่นไปอุ้ยผมเจอกล่องคำสาปเก็บหน่อยละกัน มาขอเล่นคำสาปนิดนึงเนี่ยเล่นอีเวนต์ก่อน นี่เนี่ย ชึบชึบ มา โอเค ได้อะไรมา60 นาทีนะครับ โอ้กล่องมันจะ drop ของด้วยเหรอเพิ่งรู้ผมว่าไปหาดอกสีน้ำเงินก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะเช้าก่อนนะ โอเคไม่ drop พาผมไปที่เกาะอุซบก่อนนะฮะเพื่อที่จะไปหาเป็นในเรื่องของดอกสีน้ำเงิน ตรงนี้ไม่มี ด้านหลังตรงนี้ก็ไม่มีนะครับอันนี้ผม save ไว้ที่เรือผีนะครับเพราะงั้นกลับไปที่เรือผีพอดีมีไหมเอ่ยไม่มีนะครับด้านล่างตรงนี้ นี่ไงโอ้โหอยู่นี่พอดีเลย มาเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาตีไอ้พวกมอนพวกนี้แล้วกันนะครับเผื่อ drop มาอุ้ย drop ยากเกิน ตีจน mastery ขึ้นมา2มาแล้วเนี่ยยังไม่ drop เลยนะฮะ มันจะเกลือเกินเอาละครับหลังจากฟาร์มมานานนะฮะในที่สุดก็ drop เฟกทีดอกสีทองนะครับแม่งสมกับชื่อจริงๆเลยเดี๋ยวผมเนี่ยเดินทางไปที่ green zone ก่อนนะครับแล้วก็ไปส่ง quest นะส่ง quest 500,000นะครับเรียบร้อยทีนี้ก็เป็น V2 ละวิ่งเร็วมากต่อไปนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปทำเผ่ามิง V3 นะครับมันจะได้มี skill ในการกดนะมันจะได้ทำ V4 ได้ก่อนอื่นเลยต้องไปที่ต้นไม้ก่อนนะครับ มาแล้วสวัสดีครับพี่เหลืองนี่เก็บกล่องให้ครบ30กล่องโอเควิ่งเลย1กล่องนะฮะแล้วก็ข้างบนอีก1กล่อง ก็เป็นทั้งหมด2กล่องนะครับ2กล่องแล้ว3 4แล้วก็5ข้างล่างอีกนะครับ6 7กล่อง8 9โอ้ยเก็บดีน้องเอ้ยโอ้ยกล่องคำสาปนับปะเนี่ยน่าจะนับอยู่ใช่ปะ ไม่รู้ว่านับหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวลองดู อันนี้เท่าไหร่ละ10กล่องเหรอหรือ9กล่องจะไม่ได้แล้วเอามั่วมาเลย เอาเป็นว่า10กล่องแล้วกันอันนี้11กล่องนะครับ12 13 14ตอนนี้ได้25กล่องแล้วนะครับแล้วก็26 27นะฮะอีก3กล่องไม่รู้ว่าได้27หรือ26นะผมอาจจะพลาดไป1กล่องแต่ว่าไม่น่าจะเกินนี้นะฮะไม่น่าจะเกินหรือไม่น่าจะน้อยกว่านี้แน่นอน28 29 30นะครับแล้วก็อีกสักกล่องนึงนะ31แล้วกันครับเผื่อพลาดแต่ว่าไม่เกิดวะช่างมันแล้วกันไปสวัสดีครับพี่ขอเผา V3 หน่อยโอ้ยขาดกล่องนึงตรงนี้มีกล่องเพชรนะครับ อันสุดท้ายมา พอไม่เก็บละไม่ครบรอบนี้ไม่รู้จะว่าไงละอีกแถม <laughs> ครบแล้วแหละ เฮ้ยได้แล้วนี่ไง2ล้านเปเลยนี่ฮะได้เผามิง V3 มาเรียบร้อยละโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โลก3นะครับเดี๋ยวไปทำเป็นในเรื่องของผลแมกมาตื่นเนี่ยจากนั้นก็คอยไปทำเผามิง V4 กันต่อทำทั้งหมด5ขั้น let's go ครับผมโอเคครับตอนนี้ก็มากันที่โลก3ที่เรียบร้อยนะฮะก็เกณฑ์คนมาเป็นที่เรียบร้อยฮะเกณฑ์ทหารมานะถึงจะไม่สมัครใจแต่ก็เกณฑ์มาเป็นที่เรียบร้อยละซึ่งตอนนี้ครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาฟาร์มเป็นในเรื่องของผลแมกมาก่อนนะครับเพราะว่าต้องใช้ skill บินนะฮะแต่ว่ามันไม่ตื่นนะนี่ถ้าไม่ตื่นก็จะบินไม่ได้นะเป็นการจะเป็นพื้นแทนนะจะมุดพื้นแทนเพราะงั้นเราต้องทำตื่นก่อนระหว่างนี้ก็มาตีบอสแล้วกันหวังว่าตัวนี้ตัวเดียวน่าจะได้นะฮะแค่140เองนะครับนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวผมเนี่ยใช้ผลแมกมานะ โอเคจัดการเลยน้องตอนนี้ก็เติมไม้คูณ2เข้ามาเพิ่มนะครับตอนแรกกะว่าจะไม่เติมแล้วแต่ว่าเรามาคิดดูแล้วผมต้องฟาร์มด้วยนี่หว่านะพวกมงพวกหมัดแล้วก็เป็นในเรื่องของดาบคู่อะไรประมาณนี้ผมต้องฟาร์มด้วยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเราระหว่างที่กำลังล่าเป็นในเรื่องของเรเวนทานเนี่ยเราได้ตีพวกฉลามอะไรพวกเนี้ยจนแบบของครบนะครับผมก็อาจจะได้ทำเป็นในเรื่องของสมอด้วยนะครับ แทงเลยนี่เนี่ย อุ้ยอุ้ย อือ มุดดินเลยนี่ครับผมต้องทำตื่นนะถ้าไม่ทำตื่นมันจะเป็นแบบนี้เนี่ยซึ่งไม่สามารถปีนต้นไม้ได้ ตัวที่เสร็จน่าจะได้แล้วมั้งเนี่ย นี่เนี่ย หมัดแมกมาไม่โดนติดเสาเรียบร้อยครบปะเนี่ยเฮ้ยครบเรียบร้อยละโอเคไปลงดันแมกมาอยู่ไหนเอ่ยโอ้โหอยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ย ตัวอะไรนี่ <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ยโอเคครับมา สองคนน่าจะแบกไหวอยู่มั้งเนี่ยผมว่าไหวอยู่แล้ว โอ้ damage โคตรแรงโอเค wave 2ผ่านไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ wave ที่3เคาะหัว จึ๊บไม่โดนหรอ นี่แน่ที่ผมมาทำเป็นในเรื่องของแมกมาตื่นไม่ใช่อะไรนะครับเพราะเดี๋ยวเราได้ไปล่าเลเวนทานนะมันต้องสู้กันในน้ำนะครับมันต้องล่าในน้ำเพื่อที่เผ่ามิงของเราจะวิ่งบนน้ำได้นะถ้าถามว่าทำไมไม่ทำเผ่าฉลามเนี่ยง่ายเลยผมไม่อยากทำนะตายตายไม่ตายด้วยวะเรียบร้อยฮะ ผ่านสักทีมา awake นะครับใช้ทั้งหมด500 fragment สำหรับ skill Z เรียบร้อยละเอ้ยไกลเข้าประตูทันเกือบไม่ทันนี่นะ skill เป็นแบบนี้ โอเคอีก4 skill นะครับไปต่อกันเลยครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ awake จนครบเลยละกัน โอเคครับแล้วก็มาถึง skill สุดท้ายแล้วนะครับเป็น skill V นั่นเองนี่นะฮะทั้งหมด 5,000 เลยเหรออู้อย่างเยอะ โอเคแล้วก็ตอนนี้เหลือทั้งหมด 28,000 fragment นะครับน่าจะพอแหละโอเคคืนนี้แหละนะครับก็คือ full moon ละน่าจะได้สัก2ขั้นมั้งไปเดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะต้นไม้ดีกว่าครับเข้ามาแล้วครับห้องแห่งกาลเวลาไม่ได้มาตั้งนานโอ้โหไม่ได้ทำเผ่า V4 นานมากเลยโคตรคิดถึงพอ full moon เสร็จก็มากดเผ่าให้พร้อมกันนะครับแล้วก็เข้าไปทำภารกิจของแต่ละเผ่านั้นน่าจะง่ายอยู่โอเคไปเดี๋ยวไปเจอกันตอน full moon เกิดเลยแล้วกันนะครับตรงนี้มีน้ำด้วยว่ะโอเคครับตอนนี้ full moon ก็ขึ้นไปที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มกันเลยแล้วกัน3 2 1กดเลยปึ๊บ ได้ปะเนี่ยอุ้ยเรียบร้อยครับเอาละนี่แหละยากที่สุดก็คือผม <laughs> แป๊บนึงทางไหนต่อทางนี้ แล้วก็ ทางนี้ใช่ปะ มาแล้ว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 เป็นเดี๋ยวอยู่ไหนวะนี่ไงเรียบร้อยโอ้นึกว่าจะไม่เจอมาแล้วตอนนี้ก็รอทุกคนนะครับรีตัวเรียบร้อยฮะไปน่าทางนี้แหละถ้าจำไม่ผิด Ancient Cock นะครับนาฬิเกเรียบร้อยที่เราสามารถแปลงร่างได้เลยครับป้าเดี๋ยวไปทำภารกิจกันนะครับผมก็คือถ้าจะไม่ผิดเปิดเผ่าให้ครบ3รอบนะครับรับ quest ก่อนไปเจอกันข้างล่างฮะมาครับมาเปิดเผ่าให้ครบทั้งหมด3รอบนะครับก็คือ3นาทีนั่นเองทำไมตีไม่เข้าอ่ะอ๋อติด airline <laughs> ก็ว่าอยู่ตีไม่เข้ามา นี่ทิมเลย ทิมเลยอีกคนนึงหายอ่ะเอา หนึ่งรอบ รอให้หมดนะครับแล้วก็ทำแบบนี้วนไปทั้งหมด3รอบนั่นเองหมดเรียบร้อยแล้วครับมาต่อกันรอบที่2ชืบชืบ กล้วยมากล้วยรอบที่2ครับ ชืบ รอเหมือนเดิมฮะให้หมดแล้วก็เปิดอีกรอบหนึ่งมาครับรอบที่3นะฮะรอบสุดท้ายของ quest นี้ นี่นะ เรียบร้อยรอบสุดท้ายครับ โอเคมาไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองขึ้นไปดูดีกว่า โคตรเท่เลยอ่ะเผ่ามิงบินโคตรช้าเลยผลแมกมาตรงนี้ทำผลแสงตื่นดีกว่านะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเรามายืนบนน้ำเพราะงั้นก็เล่นผลแมกมานี่แหละ โอเคครับ 1,000 fragment เรียบร้อยมาอีกรอบหนึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้ไหมนะอีกรอบหนึ่งมาครับผมครบละ3 2 1ปึ๊บ ผมก็จะได้ ปะอุ้ยเรียบร้อยครับได้ขั้นหนึ่งได้2ขั้นถือว่าคุ้มเราไม่ค่อยที่จะเก่งเขาวงกตด้วยนะครับเล่นเกมผีที่มันแบบมีเขาวงกตทีไรนี่ต้องเลิกเล่นทุกทีเลยเนื่องจากว่าหาทางไปไม่ได้นะครับไม่ได้กลัวนะแต่ว่าหงุดหงิดโอเคตอนนี้ก็เหมือนว่าเราจะมาแบบซิกแซกทางไหนวะโอเคลองเข้าไปในรูดูเข้าไปในรูนี้นะฮะ จะเข้าได้หรือเปล่าโอ้โหตันอีกแล้ว ไปทางนี้โอ้รู้สึกว่าเรานี่จะหลงนะครับเนื่องจากว่านี่ไงเอ้ยผมไม่รู้ว่าอัพอะไรดีนะเดี๋ยวคอยไปเปลี่ยนเอาแล้วกันตอนนี้ก็อัพไปก่อนนะครับอันนี้จะได้อะไรเอ่ยอันนี้จะได้ทอร์นาโดนะครับตอนที่เรา dash ใช่ปะเป็นทอร์นาโดอันนี้เป็นการ dash แล้วก็เหมือนจะเป็นการ dash ไก่นะแล้วก็มีสายฟ้าใช่ปะโอเคเราอัพทอร์นาโดแล้วกันนะครับต่อไปแล้วก็เปิดเผาให้ครบทั้งหมด5รอบนะครับเดี๋ยวต้อง re เซิร์ฟด้วยนะเพราะว่าไม่น่าทันแน่นอนนะครับสำหรับขั้นต่อไปไป re แล้วก็รอ full moon ต่อนะฮะ โอเคครับมาถึงรอบสุดท้ายของ5นาทีนะฮะ โอเคเรียบร้อยละมันก็จะ dash แบบนี้ได้นะครับแล้วก็มีพายุนะที่เราอัพมาเมื่อกี้ปาเดี๋ยวเราขึ้นไปจ่ายนะครับไม่รู้ว่าจ่ายได้หรือเปล่านะ ผมก็เริ่มมั่วๆเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าไม่ได้ทำนานนะผมก็ลืมใช้ 1,500 fragment นะครับเรียบร้อยอัปเกรดเสร็จต่อไปก็รอ full moon ครับผมแล้วก็ไปทำขั้นต่อไปนั่นเองโอเคครับแล้วก็ระหว่างที่รอ full moon รอบต่อไปนะครับแต่ผมจะไปทำดาบคู่โอเด้งนะฮะซึ่งตอนนี้มี fragment อลูกานะครับหรือว่าอลูกา fragment เนี่ยทั้งหมด5อันซึ่งขาดอีกแค่ quest เดียวนะครับเพราะงั้นน่าจะง่ายลองดูว่าตอนนี้เราเหลือ quest ของอะไรอันนี้ของอะไรเอ่ยอันนี้ของทูชิตะทีนี้ก็เหลือของอันนี้ป่ะ รีเปอร์ต้องเสกรีเปอร์นะฮะต้องดูนะครับว่าจะได้ที่เสกหรือเปล่านะเพราะงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะผีเลยมาครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะฮะว่าจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวนี่ไงได้ bone เพิ่มซึ่งรหัสนี้มี bone แค่900เองนะครับเพราะงั้นต้องให้คนอื่นเข้ามาช่วย โอเคมาน่าจะ 1,000 ละ 1,029 bone นะครับอันไหนวะอันแรกปะน่าจะอันแรกใช่ปะเราต้องหาที่เสกบอสนะดวงจะมีปะเนี่ยเราไม่ค่อยจะมีดวงซะด้วยปึ๊บอุ้ยได้อะไรอ่ะเอ้านึกว่าได้ของได้ผลปีศาจอย่างเกลือ มาฮะ สุ่มรอบสุดท้ายแล้วนี่หว่า ปึ๊บไม่ได้นะครับไม่ drop แย่มาก เดี๋ยวรอคนต่อไปนะครับเดี๋ยวรอพวกที่เหลือเอ้ยเดี๋ยวก่อนเนี่ยระหว่างนี้เดี๋ยวเราเนี่ยมา restart ด้วยดีกว่านะฮะเนื่องจากว่าเอ้าเอาหมดแล้วคือใช้ไม่ได้เลยนะครับแย่ว่ะโอเคครับหลังจากที่ได้สุ่มไปหลายรหัสนะ <laughs> ก็คือเกลือนะไม่มีรหัสไหนที่ได้เลยนะครับสำหรับที่เสกบอสไม่รู้มันเอาออกหรือเปล่าวะผมสุ่มได้ยังวะเนี่ยเฮ้ยสุ่มได้แล้วเหรอ เฮ้ยมันรีเร็วแล้วเนี่ยทำไปเล่นไปมาอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เสกบอสอ้าว นี่ไงเสกแล้ว สุ่มเล่นๆแต่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยให้บอสฆ่านะครับจะไม่ผิดทึบทึบทึบนี่ไงเรียบร้อยฮะโอเคปะเดี๋ยวเราเนี่ยไปจัดการกับ quest ที่เหลือนะฮะจุดไฟ มา ผมไม่ได้อัพสายผลนะครับทำไม damage แรงจังเมื่อกี้ เข้าไปเป็นหมื่นเลย นี่เนี่ย ชืบ มา แทงรัวๆนี่เนี่ย เรียบร้อยแล้วก็อันสุดท้ายอยู่ไหนวะ อันสุดท้ายไปซุกอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหมันปักอยู่ตรงนี้ใครจะไปรู้วะ อุ้ยบอสมาบอสมาใจเย็นพี่ใจเย็น นี่เนี่ยทีนี้ก็มี damage จากผลนะครับ จะได้ง่ายขึ้นอุ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ แรงนะเนี่ยทำเล่นไป อุ้ยผมตายผมตายผมตาย skill X ไม่น่าใช้เลย เฮ้ยโอ้โหตกใจหมด ตายปะเรียบร้อยครับ ยากเอาเรื่องแล้วก็เผาคัมภีร์เช้าพอดีเลย <laughs> จบ quest แล้วเช้าพอดีเลย มาฮะ นี่ อลูกาศรวมเรียบร้อยแล้ว เสียบเข้าไป ไหนแล้ววะ อุ้ยไม่ได้นี่หว่าใช้ได้แค่ดาบเหรออุ้ยผมลืมใช้ได้แค่ดาบชิบหายละ skill เผาก็ใช้ไม่ได้นะอุ้ยตาย มันยังมาได้ต่อปะหรือมันเสียเลยวะ ผมดูก่อนนะครับ ฮะ บอสหายไปไหนเอาบอสตายตอนไหนวะโอเคช่างมันแล้วกันนะครับถือว่า quest เสร็จไปที่เรียบร้อยละครับแต่เราเนี่ยกลับไปที่เกาะต้นไม้กันนะครับส่วนพวกของพวกนี้เดี๋ยวผมคอยมาฟาร์มหลังจากที่เราทำทุกอย่างครบหมดเลยแล้วกันนะครับคอยมาฟาร์มทีเดียวนะครับให้มันครบๆไปไปเจอกันตอนที่ full moon ขึ้นอีกรอบเลยกันครับรอบต่อไปนั่นแหละโอเคครับตอนนี้ก็ full moon เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มกันต่อเลย3 2 1ปึ๊บ ได้ปะน่าจะได้แหละโอเคได้พอดีเลย มารอบนี้น่าจะยากขึ้นนะฮะเขาวงกตพิฆาต ไม่ค่อยชอบเลยแต่ว่าไม่เป็นไรน่าจะได้อยู่เอ้าทางไหนวะเริ่มมาก็หลงแล้วครับตอนนี้ก็เดินมาแล้วก็อ้อมมาทางนี้เดินเข้าไปในซอกหลืบเอียงซ้ายเอียงขวาซิกแซกซิกแซกเดินมาน่าจะเข้ารูแน่เลยดูทรงละเข้ารูมาแล้วก็เจอทางตันไหมเนี่ยเรียบร้อยตอนนี้ก็เดินไปทางนี้นะฮะแม่งตันอีกแล้ววะเฮ้ยตันหมดเลยขี้โม้ปะเนี่ยนึงผมหาก่อนนะครับเอ้าทุกคนผมหลงนี่ไม่ใช่เอาละชิบหายแล้วทุกคนครับผมพลาดวะสำหรับคนอื่นอาจจะง่ายนะแต่สำหรับผมมันยากนะครับมาครับผมลองอีกรอบนึงนะฮะหวังว่าจะได้นะในรอบนี้นะครับผมบอกแล้วผมไม่ชอบเขาวงกตเลยผมว่าพลาดอีกรอบแน่เลยดูทรงละเฮ้ยโอ้เจอ <laughs> ต่อไปนี่น่าจะยากขึ้นนะฮะแค่นี้ก็ยากจะตายอยู่ละมาที่ Ancient Clock เหมือนเดิมแล้วก็ทำการช้าจังวะ อัพเลยครับอันนี้คือทอร์นาโดที่จะทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นเหรอมันจะกลายเป็นทอร์นาโดที่แข็งแกร่งขึ้น อันนี้ก็จะได้การ dash โอเคผมอัพ dash เลย <laughs> อัพ dash เลยนะฮะอันสุดท้ายคอยอัพทอร์นาโดอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาจ่ายนะครับคือผมได้ทำการเปิดเผ่าไว้แล้วนะครับทั้งหมด4รอบตอนนี้ก็จ่ายได้ละ 2,000 นะฮะโอเคเมื่อกี้4รอบผมเปิดไปแล้วต่อไปก็5รอบนะครับก็คือ5นาทีเดี๋ยวก็ขึ้นมาจ่าย 2,250 fragment นะครับแล้วก็รอบสุดท้ายก็คือ10นาทีนะครับก็คือ10รอบเดี๋ยวเราเนี่ยไปต่อกันเลยดีกว่า เอาละครับนี่น่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะฮะของทั้งหมด10รอบนั่นเองนะฮะ เรียบร้อยปะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันโอเคซื้อได้ยังอุ้ยซื้อได้แล้วนะครับรอบสุดท้ายทีนี้ภารกิจของเผ่านะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยละเหลือแค่รอ full moon อีกรอบนึงนะครับแล้วก็ขึ้นไปอัพเฟืองอันสุดท้ายครับก็คือฟันเฟืองอันสุดท้ายนั่นเองก็คืออันเล็กที่สุดโอเคปะเดี๋ยวไปเจอกันตอน full moon เลยแล้วกันครับผมในตอนนี้ก็มาถึง full moon รอบสุดท้ายแล้วนะฮะหลังจากนี้เราก็จะไปล่ารีเวนทานกันแล้วนะผมก็จะไม่มาทำละนะฮะอุ้ยทำไมทางนี้มันเดินแบบนี้เดินมาแบบนี้เหมือนจะถึงเหมือนจะถึงถึงปะถึงปะไม่ถึงวะผมว่าผมพลาดอีกแน่เลยเนี่ย มันยาวเว้ยอุ้ยเอ้ยไม่พลาดโอ้โหแล้วก็อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอัพเป็นในเรื่องของการ dash นะนี่คือทอร์นาโดนะไม่เอานะครับเอา dash dash ไก่ super dash ทีนี้ก็ไปตีรีเวนทานกันนะครับซึ่งการที่เราเนี่ยจะไปตีรีเวนทานได้น่ะเราต้องมีเป็นในเรื่องของเรือด้วยนะครับเรือ hunter หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ hunter breed หรือเปล่านะครับน่าจะชื่อประมาณนี้แหละโอเคครับตอนนี้ก็อยู่กันที่เกาะใหม่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาซื้อหลักฐานนะครับจากสไปเออร์เซเลสนะครับเซเลสแปลว่าอะไรนนท์
ดัง
ไม่รู้
โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปล่ารีเวนไทน์กันนะครับผมตอนนี้ก็ให้คนเข้ามากันเยอะมากๆเลยนะครับไม่เยอะหรอกจริงๆก็มีแค่ 2-3 คนแหละ
อะไรวะ
ดูด้านหน้าเนี่ย
ขับเลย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 ตากล้องขับเลยตากล้องขับเลย
ตะกล้องขับอะไรตะกล้องต้องเป็นคนถ่ายดีเฮ้ยเน่แหละไปขับเน่ดวงดีเน่เจอบ่อยไป
ไม่ผมยังไม่เจอ <laughs>
ไอคิดขับไอคิดขับไอคิดไปขับโอเคครับไปเดี๋ยวเราเนี่ยออกเดินทางกันเลยฮะก็ไปด้านหน้านั่นแหละทำไมเรือมันต้องเป็นแบบนี้อ่ะมันไม่เอาน้ำแข็งออกไม่เอาอยากใหญ่ออกอ่ะ
พี่นั่งดิ พี่นั่งดิ ไม่รู้อะ
ไม่หนาวเหรอ
ทำไมเรือเย็นอะเฮ้ยพี่ไม่นั่งข้างหน้าอะพี่
แล้วเมื่อไหร่จะไปโอ้ยลากมาหมดเลยอ่ะโอ้ก็มาดูดิไอ้นนท์อยู่แคนอะไรวะเฮ้ยมึงอยู่แคนกูเหรอ
ระวังนะพี่ รออกซี่อะ
เส้นเยอะไอ้เหี้ย
<laughs> น้องๆฟังพี่น้องๆฟังพี่นะไม่มีอะไร
อะไรอ่ะ ได้ครับกับพี่อัน
โอเคเราก็จะไปเรื่อยๆนะครับระหว่างทางก็จะเจอเป็นในเรื่องของพวกปลาบินได้นะครับ <laughs> ก่อนพี่ตัดเข้าคิวให้หมดเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs> พี่
ผมเห็นพี่ไม่ได้ปิดหูฟังนึกว่าไม่ได้อัด
อ่านพี่จะตัดเองเข้าไปเนี่ยพี่ไม่ออกด้วย
จ้า
ไม่ทุกอย่างอยู่ในมือพี่ก็คือต้องไปทะเลมืดๆเลยใช่ไหม
ตรงนี้ก็เจอเนาะ
ไม่ต้อง
ไอ้อะไรวะโกชิปอันอะไรไม่รู้อ่านไม่ทัน <laughs> ใช่อีเวนต์อาราวี
โอ้ได้เอ็กโตพาซุ่มกับบนเนี่ยไม่เป็นไรเลยหรือเปล่าวะเรือยังไม่พังเลยนี่หว่า
แค่เนี้ย เรือยังไม่พังเนี่ยพังละได้เลย
พังยังวะ ได้ฟูโกอ๋อนั่นก็ได้ของโง่ๆมาเหมือนเดิมนี่หว่า
เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันมีอะไรบ้างวะไอเนี่ย
มีกล่องอยู่บนเนี่ยกล่อง2 บาท3 บาท
โอ้แค่เนี้ยโอ้ไม่เห็นตื่นเต้นเลย
4 บาท ปืนใหญ่7อาร์มสตรอง
<laughs> มาขึ้นมา
นั่นนึงไม่รีหรอกไปเลยไปเลย
กูกำลังไป
เรือมันเหลือ400แล้ว
นะครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับไปหารีเวนทานนะครับอันนี้ก็เป็นอีเวนต์เล็กๆน้อยๆเป็นกิมมิคนะครับไป เอ้ย
ว่าเรือตะ
เรือพังต้องตีแล้วตอนนี้โอ้
นี่ตีโคตรแรง ไม่ได้ใส่ไอเทมลด damage โอ้ยมันไล่ผม ไปนู่นเลย
มึงรู้ว่ามันสามารถเกิดได้หลายตัวนะเว้ยแบบครั้งเดียวอ่ะ
ได้ไหม
ใช่ไงเราอยู่ทะเลเนี่ยเอ้ยผมจะเสียค่าหัวผมตาย
เอาจน เฮ้ย
เอ้ยมันเล็งผมมาผมแม่งเลือดน้อย
หาย <laughs> ชิบหายแล้วไม่น่าทำเผ่ามิงมาเลยว่ะนี่ทำเผ่าฉลามมาดีกว่าโอ้มันดูดมันดูด
ดูดจบจบเลย
โอ้ย
รีดีกว่าพี่
ยา
พี่
โอ้ยครับหลังจากที่ใช้เวลาหากันแบบนานมากๆเลยนะครับจนตอนนี้จะตีหนึ่งแล้วนะครับเรายังหากันไม่เจอเลยสำหรับเรเวนทานั่นเองซึ่งผมก็ต้องใช้ Dark Fragment ด้วยนะครับในการที่จะ craft เป็นในเรื่องของหมัดใหม่นะฮะก็คือหมัดแวมไพร์นั่นเองต้องใช้ Dark Fragment ทั้งหมด2อันนะเพราะผมต้องกลับไปหาที่โลกที่2นะครับเพราะต้องไปตีหนวดดำนั่นเองภารกิจหาเลเวนทานเราจะล้มเลิกไปก่อนในวันนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปเก็บของที่มันต้องใช้ก็จะมีไปในเรื่องของ Demonic Wish นี้นะครับอันนี้คือมันต้องใช้20อันส่วนเขี้ยวแวมไพร์อันนี้นะครับผมไม่รู้ว่าไม่ใช่นี้ดิอันนี้นะฮะผมไม่รู้ว่ามันใช้กี่อันนะเดี๋ยวต้องไปดูนะครับประมาณ 10-20 อันแหละนะฮะกับหัวใจเลเวนทานครับแต่ตอนนี้เราล้มเลิกเลเวนทานไปก่อนเรากลับไปโลก2แล้วกันนะครับผมฟังเสียงดีตอนนี้โคตรเหนื่อยเลยโอเคไปเจอกันโลก2ครับไป AFK แล้วก็รอ Dark Fragment นะเอาละครับตอนนี้เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะสำหรับที่เสกหนวดดำนะครับอันแรกนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม ไม่รู้ว่าผมคนเดียวจะไหวหรือเปล่าครับน่าจะไหวอยู่แหละ อันนี้คือมัน drop มาจากเจ้าทะเลนะฮะซึ่งก็อีก1ชั่วโมงกว่าๆมันก็จะ drop อีกรอบนึงจากกล่องนะ นี่เนี่ย ตอนนี้ดึกมากๆแล้วนะครับ ตี 2:42 ละเสียงผมอาจจะดูแปลกๆแล้วก็ดูง่วงนะเพราะว่าง่วงจริงนะไม่ได้ acting โอ้โห ตายปะ ตายเถอะ ถ้าจะตายนะครับเรียบร้อยได้มาละสำหรับ Dark Fragment อันแรกนะครับขาดอีกอันนึงไปเจอกันนะครับตอนที่ได้เป็นในเรื่องของ Fist of Darkness เลยแล้วกันครับผม
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องเดินเก็บกล่องแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะ drop หรือเปล่าแต่ว่าในตอนที่ผมเนี่ยกำลังตีเป็นในเรื่องของบอสอยู่นะครับมันก็ drop มาเป็นในเรื่องของ Hidden Key ให้ผมสงสัยมาเป็นแบบรางวัลปลอบใจนะครับในตอนที่ไม่ได้เขาเรียกว่า Fist of Darkness อันสุดท้ายแน่เลยโอเคได้ดาบเรนโงคุมาอีกเล่มหนึ่งครับถือว่าเป็นอะไรที่ดี นี่ฮะประมาณนี้แต่ว่าเราไม่ใช้เนี่ยในวันนี้โอเคครับตอนนี้ก็ได้ไปเรียบร้อยครับสำหรับ Fist of Darkness นะเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเสกกันนะครับ ปึ๊บโดน เนียนๆถอยก่อนใกล้แล้วครับอีกแค่ 60,000อุ้ยเผาแรงมากเผาแรงมากเรียบร้อยครับได้สักที Dark Fragment อันสุดท้ายที่เราต้องใช้นะครับโอเคไปต่อกันพรุ่งนี้นะครับแต่วันนี้ต้องไปนอนก่อนฮะก่อนที่จะตัดไปอีกวันนะครับมีน้ำจิ้มมาฝากนะนี่ก็คือซอสนะครับ Legendary ที่เราทำการ AFK 4 ชั่วโมงในการหา Fist of Darkness นะครับมาดูว่าเราจะได้อะไรได้ชูซุยอุ้ยดาบดีชูซุยปรับใหม่นะครับเท่มากแต่ว่าไม่ฟาร์มนะครับ300 มัด
The next day.
โอเคครับนี่ก็ผ่านมาอีกวันหนึ่งแล้วนะฮะก็เป็นวันที่2ของการล่าเลเวนทานนะครับในที่สุดเราก็เจอภูเขาน้ำแข็งสักทีนะครับมาเริ่มเลย มันต้องไปจัดการกับส่วนหางของมันก่อนนะครับ จิ้ม โอ้ย ชิบหายละชิบหายแล้วผมอยู่บนหลังมัน จะรอดหรือเปล่าผมไม่รู้นะฮะปกติก็ตีกัน นานไหมเนี่ย ผมตายได้ปะตายไม่น่าจะได้นะครับดูทรงละโอ้ยโอ้ยหน้า หล่อเอ้ย ลอยแต่ว่า damage มันไม่แรงนี่หว่า damage มันกากเมื่อกี้ผมเห็นอะไรเมื่อกี้ผมเห็นหางมันสะบัดตัวเป็นเลโก้จริงๆน้ำเป่ามิงมาเนี่ยไม่ได้ใช้อะไรเลยเนี่ย อุ้ยนี่ไงหางแตกแล้วต่อไปจัดการหัวมันใช่ปะ น่าจะจัดการหัวนะครับ เอาอันนี้คืออะไรอ่ะ ยังไม่แตกยังมีอีกเหรอ หางใกล้แตกแล้วครับเรียบร้อยทีนี้เหลืออะไรเหลือหัวใช่ปะหรือว่าหางยังไม่หมด น่าจะยังไม่หมดเหลืออีกหางนึงเหรอ นี่ไงเหลืออีกหางนึง หางมันหายไปไหนละเจอแต่หัว ดูหัวเลยได้ปะ ยังไม่ได้นะต้องจัดการค่อยๆจัดการหางไปก่อนโอเคตอนนี้รู้สึกว่าเหลือแค่หัวแล้วนะครับว่าแต่หัวอยู่ไหนวะโอ้นี่ไงหางมันด้วยนี่หว่าปลาดุก ปลาดุกตีหางได้ปะตีหางไม่ได้เหรอเล่นหัวเลยแล้วกันนะฮะ อุ้ยอุ้ยหางงู อะไรอ่ะเมื่อกี้ผมเห็นมันพายุมันใช้พายุได้ด้วยอุ้ยตกน้ำตายเลยเนี่ยอุ้ยจะตกน้ำตายหางมันบังนะครับผมขึ้นจากน้ำไม่ได้โหแล้ววงแดงโคตรใหญ่เลย ชิบหายละอุ้ยผมโดนพายุกดหัวขึ้นเรือก่อนแป๊บนึงหิวเลือดแป๊บ โอเคครับตอนนี้เลเวนไทน์ก็ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผมได้อะไรมาทั้งหมด3อันอะเกตเหรอหรืออะไรอุ้ยเกตเลเวนไทน์13อันเฮ้ยครับเดี๋ยวเราจะมาดึงหัวใจเลเวนไทน์กันครับนี่ใช่ปะเอา เลยโอเคน่าจะได้เรียบร้อยไปทีนี้ก็กลับบ้านกันแล้วนะฮะเสร็จสักที ครับตอนนี้เราก็ได้หัวใจเลเวนไทน์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผมจำไม่ได้ว่าที่ craft หมัดมันอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวเดินหาแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เหรอ อ๋อนี่ที่ craft หมัดอยู่ตรงนี้เลยแหละแปรธาตุแล้วเราอ่ะโอเคครับมาเรามาครับใช้ทั้งหมด 5,000 fragment ครับดีนะเหลือ fragment ไว้กับ5ล้านเงินเขียวครับผมซื้อเลยเรียบร้อยได้มาแล้วหมัดใหม่โคตรเท่เลยโอเคฮะตอนนี้ก็ภารกิจเสร็จแล้วเหลือแต่การฟาร์มนะครับโอ้โหต้องมานั่งฟาร์มโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตไปนั่งฟาร์มก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะคาตาคุรินะครับ โอเคมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะแล้วผมก็จะกินเป็นเรื่องของผลพระเข้าไปนะเนื่องจากว่ามันสามารถฟาร์มได้นะฮะผลพระพุทธเจ้าเริ่มฟาร์มกันเลยเดี๋ยวเริ่มจากหมัดใหม่ก่อนดีกว่านะ damage แรงมาก damage แรงมากตีโคตรไกลเลยอุ้ยตีไกลมากเลยอ่ะแต่เวลาใช้กับพระทำไมมันรู้สึกแปลกๆวะ <laughs> มันยืดไปยืดมาฟาร์มต่อไปครับ350นะฮะ mastery น่าจะไม่นานมากนักผมก็จะวนไปประมาณนี้แหละอยู่แรกใช้125 mastery นะครับ ใกล้แล้วกันแล้วอีกนิดเดียวถามว่าผมเคยเล่นมาก่อนไหมครับผมเคยเล่นมาก่อนแล้วใน ID หลักของผมนะมันก็เลยไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเล่นมาจนอิ่มละ skill นี้เป็นอย่างนี้ครับ น่าจะดูดเลือดด้วยถ้าผมจะไม่ผิดเปิดเผา เปิดเผ่าแล้วก็เปิดพระวิ่งเร็วมากถ้าผมจะไม่ผิดผมอัพ skill ของเผ่า V4 มานี่กดค้างแล้วก็อุ้ยพุ่งได้นี่นะฮะที่อัพมา โอเคไปเจอกันตอนที่ฟาร์มเสร็จเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะนานเกินไป
A few moments later.
เอาละครับและในตอนนี้นะฮะ skill ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทั้งหมด3 skill แล้วก็ดาบโคเด้งอีก2 skill นะครับมาดูกันว่า skill มันจะเท่แค่ไหนนะสำหรับหมัดใหม่นะครับส่วนดาบนี้นะไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะหรอกนะครับน่าจะรู้กันหมดแล้วแหละโอเคมาเริ่มกันเลยครับ skill แรกนะครับเป็นประมาณนี้พุ่งไปแล้วก็ดูดเลือด โคตรเท่ skill ที่2นะฮะ นี่นะครับเป็นกรงเล็บข่วนไปด้านหน้าแบบนี้โอเค skill สุดท้ายครับ skill C นี่ฮะเป็นการปาอะไรไปไม่รู้ครับแล้วก็ดึงกลับมามีอะไรออกมาด้วยนะฮะประมาณนี้เท่มากเลย ดูดเลือดถือไม่รู้ดูดเลือดแรงขนาดไหนนะครับแต่เขาบอกก็ดูดเลือดส่วนการตีปกติก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ นี่นะโคตรเท่เลย skill C มันจะใช้ได้ทั้งหมด2แบบนะฮะจะมีการแบบโดนตัวแบบตอนแรกที่ผมให้ดูนะกับอีกแบบหนึ่งนะครับที่โยนไปแบบนี้แล้วมันจะเป็นรูปกลมแบบนี้นะฮะส่วนตอนระเบิดมันก็จะลอยไปโดนตัวคน ประมาณนี้เลย เท่มากฮะแล้วก็ดาบกู้เด้งครับคงไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะนะครับผมประมาณนี้เลย ถามว่ายังเท่ไหมก็ยังเท่อยู่นะฮะ นี่ โอเคครับแปลงร่าง เป็น V5 ด้วยนะครับตอนแดดก็จะมีพายุแบบนี้ พอกด Q ค้างก็จะเป็นการพุ่งไปด้านหน้านะครับเฮ้ยครับก็ประมาณนี้นะครับของทั้งหมดที่เราไปทำมาในวันนี้นะสำหรับใครชอบนะครับฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสักคนละไลค์หนึ่งนะฮะเพื่อเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมบ๊ายบายครับ